ตานี่ยายเนาะเปิดแช่ดอลีเนาะต้มน้ำซุปเนาะแกน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะวีลีเนาะที่ใหญ่เนาะโอต้อยมาต้มชอดอกคลอชอดอกนี่เนาะชอดูนี่ดอลีนะที่ใหญ่ดูไอแกลูกค้าว่าหรอลีก็ตัวกันเนาะค่ะว่าเราเดอเปิดเตเนาะเหรอเฮสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวสุอืมแกชอนญ่าเนาะปกมาเนี่ยเนาะแกเฮเปียดวิดีโอที่เจ็ดตมวยเนาะเวลาเดินไปหาเกคลุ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 กเวลาเดินเนี่ยหาเกแกกรอกแกกรอมเนาะหาเกข้าวได้บ่ได้เดินเนี่ยบาปาลอชอนญ่าแซมตาดูแซมไม่เวลาเดินเนี่ยปะกะเลเสิร์ฟแล้วเนาะ ปีนี้เนาะเจียกันในพาเสียไม่มาสาออดีเตนะบันนี้ลูกค้าเฮลีอ่ะเฮลีเมมดาดุมดาแลเตนะดอดูยลอตันนี่ไงเสือฮากีเสือฮากีลอเลเชดูตันนี่เดออตาอาเบเนาะแต่แม่ว่าออาเลหึงจะแลกี่จอเลฮีออเกยาเดเปยมาปวยยเนี่ยว่าอยู่ว่านากิมาปวยมาเจอซาปวยคีมาเจอซาคียอีลอซาคียเนาะสาทอลอซาคียลอไม่วิลอเดเนเฮกิมือลอซาลอโอเจเจลอบาดอดมวายเนาะไอแกตอนนี้เราดูมีแต่ลูกค้าอาดอเจเนาะลูกค้าอาเยบาดออืมประมาณวิอเลียเนาะนากิตวีตวันก็ให้โชชานมเนี่ยนะอาชานมเนี่ยอัตลออยมะอัตายอลอยมะเมเมยชนยชนแต่สิบายสนใจว่าจะก็จะโชว์ไว้ได้กันหรอลูกค้าไม่เฮเด้อบ้าเวชงหรอไม่แก้ยชงหรอเนี่ยเนี่ยตัววินอมีละบะอาเกตายะตอยเตสิญาสุบะบะอเตกยานาเกตอปมิเตยามาปุเปปุเปยานี่มาทะเลได้เจเจยมอลอยเซนอเมวญอเนนาแกตวีบะมออาเกยบ้าลูกค้าตาดูตุบลิกาเลยบ้าบลอเจตอก็เจตอမတကမာနဝမမေယမိုင်မရတဲ့ရလောယတဲ့တင်တဝိပါမေအချီတလမေချလစညာလပါအကဲတလခီယကဘာမကဲအကချမာလာနော်အကဲဝီလီနော်ဗီဒီယိုဘိုင်ဘိုင်။